บ่ถามอ่ะ
ทางหลวงนี่ บ่ถาม
อ่ะ
บ่รู้ว่า ทางหลวง นี่ต้องอุทธรณ์ชัยภูมินี่ละ
โอ้ชัยภูมิเนี่ยทำแท้เหรอครับ
ล่อ ล่อเอาไว้
แต่ว่าชัยภูมินี่
ขอค่าเบียร์เลยนะ
ไปน้ำกัน4 คันนี่รถผมอยู่ว่าเคยทำแจ้งข้อน่ะทำมานะ
มัน ตำรวจชัยภูมิน่ะ
ครับ
มันตีไปจำผิด มันเข้าใจว่ารถจานบอย
จำผิดคันเถอะ
มันสี
สีเดียวกันน่ะ
เดียวกัน เนี่ย ตัดสูตรไปยังคือกันเลยนะ ผม
อืม
เอากระจกลงโอแม่นเนาะ พวกนี้มันหูจักจานบอยนะ
ครับ โอ้สวัสดี หลงไหลแล้วสิ
ถาม รถกูเด็ก ล็อกควยเลย
ต้องเปลี่ยน แล้วพวกนี้ต้องเปลี่ยนรถมันเลย
เครื่องนิสสัน 6 สูบว่ะ เน็ต2ลูก
บ่รู้แล้วผมเลย เพราะว่า เอามาจากคุณแล้วบ่ได้นะ เขา ที่แรกว่าให้เขาต่ออยู่กรุงเทพเขาหยิบโอนให้เลยเห็นไหม
อืม
เขาเฮ็ดให้แบบบ่ได้ไปขนส่งไหมครับ
อ๋อ
โอ้คัน106คันนั้นก็จนว่าค้าอยู่เหรอเสมอครับ
เดี๋ยว
ที่ซื้อมาจากมหาชัย เอามาดัดแปลงว่าสิไปเฮ็ดเที่ยวเดียว ยังบ่ทันโอนเท่าซุมื้อ ยังเป็นชื่อเขาอยู่แต่ว่าก็ต่อทะเบียนได้อยู่ อยากโอนนะแต่ว่า โอนบ่ได้นะ
มันมีเป็นอย่างไม้มันยากแล้ว มันบ่เป็นชื่อเขา
อยากโอนก็โอนบ่ได้
มันลงทุน
ก็เลยบ้าวะ วันนี้ได้ถอดเบิดอยู่นะ หมู่หน่องนะรถคันนั้นนะ106คันนั้น4 ประตูนะ โอ้ย มันโอนบ่ได้มันสิแม่นแนวนี้
อืม
ของผมเพราะผมเฮ็ดแล้วผมก็ไปได้แล้ว ช่วงนึงผมชี้ไปตำไทยเขายังบ่ทันโอนนะอยู่ชุมแพเสียเงินถึงซื้อแล้ว5,000โอ้ยว่ะ อามเอ้ยสนุก
มอไซค์บ้านครับเกินคันนึงอะซื้อมา ยังเป็นซื้อเขาคือเก่าอยู่
ย่านแต่บัดมีปัญหาว่ะ
นั่นแหละ
โอ้เนี่ยไม่มันโค้งดีเว้ย
สูง
โควิด
โค้งดีมันบ่ยอมเข้า นั่น อันนี้บอกเขาซื้อสิตกความมา
30,000 กว่า
พี่เดียวเหล็กแบบบันไดตัวนี้ดิพี่
ฮะ ตะไคร้
อ๋อเป็นตะแกรงตะแกรงนี่ตะแกรงฉีกเด้
แม่น มี แบบซี่มันเวลาขีดตมมันติดข้างอยู่ซี่เลยนะ
มันนี่เนาะ
แต่ใครมันก็
มันบ่แม่นตะแกรงมันเฮ็ดง่าย
ลดลงไปเนี่ย เรียนทั้งลาดยางดำๆหนึ่งข้างๆไปข้างหนึ่ง ของผมยังติดเท่านิ้วมือเลย มาล่างออกแจ๊กแจ๊กไปเลย
นับเข้าไปก็
ไม่ยังงามเลยแล้วเจ้า
ก็ดัดแปลงครับ ฮะ ก็ดัดแปลงครับ คิดว่าเป็นกิเลสเนี่ย
โอ้ใหญ่หลาย
กิเลสมีอยู่ตลอดนะมั้ย กิเลส
เอ้าแหงเขาไป ถ้าเจ้าไปงานนี่เจ้าสิเห็นหลายอย่างนี่บ่เนี่ย
มันแล้ว
เจ้าสิเอาอย่างงู
ยัง
ผมไปผมอดไม่กันทางแค่
ไลฟ์ของอเมริกันเนี่ย สู้ราคาบ่อยหรอก
อันนี้ติพี่
แม่นไลฟ์เนี่ย หมื่น
อันนี้ถืออยู่เนี่ย
สอง
มันดีกว่ากันติ
แต่ว่าหนังนี่ที่เขาแข่ง10เส้นมันรุ่นนี้แหละ อัดบัดเดียวขึ้นเลย แต่สิแม่น จังไงนั่นล่ะ เขาก็สิ ดีเติบตัวเขาจังนั่นนะ ถ้าเป็น
ได้อยู่
มันบ่หนักปานใด อันนั้นยังหนักอยู่นั่นน่ะของเจ้าน่ะ
หนักหนัก ผมแบกขึ้นท้ายๆรถบ่ไหวเนาะคนเดียวอะ
ให้ไปแล้วคันไปติด มันอยู่ในป่ายางกว่าในตรง
นางไห้แล้ว
ลองแล้ว แต่ว่าอันนั้นมันบ่เป็นแบบนี้ อันนี้มันเป็นอันนี้เหล็กเสียบแล้วนะ อัน กันหัวกะโหลกว่าอยากได้กันหัวกะโหลกครับ นี่เหลือหนึ่ง
มันได้เห็นแล้ว แต่ตอนนี้กันได้เยอะนะ
อันนี้มันเป็นอย่าง ตัวน้อยมัน
เสื้อเหลือง
เสียน้อยอยู่ด้วยเหรอว่าโอ้มันติดวะ
มันเปิดฝาครอบก็ได้
เออ
โอ้มันติดอันนี้ติ
ใส่ฝาครอบก็ได้ ใส่ได้อยู่แต่ว่าต้องเฮ็ดรถก่อน
ไปเบิ่ง
แปลงเหรอ
อันนี้
เออไปเบิ่งแค่นั้นก็ได้ เบิ่งดูแค่นั้นมันจะเป็นแบบนั้นเหรอครับ ที่มีอยู่จะเป็นแบบนั้น
โอ้
แบบนี้ได้อยู่มันจังบ่ติดไอ้นั่นของพี่เห็นบ่
มันต้องตูดให้มันตูดไปเลย แล้วมาติด
เป็นกาดไอ้หัวกะโหลก เรื่องของพี่ มันทั้งหน้าเนาะมันคันชักมันอยู่ทั้งหน้า
มันกลับได้มันกลับไปข้างหลังได้
โอ้อวยไปทางหลังได้อีก
กระดูก บางที บึก
มันสิสูงกว่าคันนี้อยู่นี่แหละพี่
ผมว่า
มันใส่ยางนั่นเนาะ
นี่ขนาด อย่างขนาดเปลี่ยนแล้วยัง
อืม
มึงขอบกระบะยัง
ยังต่ำอยู่เนี่ยคันเนี้ยเนาะ
แคนเซอร์เนี่ย ทางไหนก็งามมั้ง กดถึงไฟเซอร์ ก็อย่างนี้นะ ทางนี้สิทางไหน
ต้องแหนบก็นานกันเด้อ เพราะมันยาวโพด เปลี่ยนไม่กันได้เด้อมีตัวสั่นอยู่อะไร ตัวต้องเสียครอบ